สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ มาจะมามาเฮ็ดเนื้อซอยยายติ๋วได้จ้าบีบแบบบีบแบบ เออเมื่อวานนี่หลง นึกว่าแม่นั่น อันเขาเจ้าขายเนื้อจ้ะ ยายติ๋วก็ได้หลงหน้าหลงหลัง เออรับออเดอร์ไว้แล้ว อืม บ่มีเนื้อเฮ็ดให้เพิ่นจ้า อืม มื้อนี้ลุยอย่างหนักเลยสิบกิโลนะคะ จ้า แต่ยายติ๋วก็จะว่าแบบให้เมืองบ่ให้เมืองฮอดสิบโลดอกจ้า ไปอยากสั่งเนื้อแห้งเด้อจ้าบ่แม่นเนื้อแดดเดียวจ้าเนื้อนัวนะคะ ไม่หวานนะคะไม่ใส่น้ำตาลนะคะ จ้า ใครสนใจสั่งได้ค่ะ เนื้อโลละสามร้อยสี่สิบพุ่นเด้อยายติ๋วเอามาเฮ็ดจ้า บ่แม่นเนื้อเส้นเนื้อเอ็นนะคะเห็นว่าลืมออกให้เบิดค่ะอืม ออกให้หมดทำให้ดีๆสวยๆเลยค่ะ มาเด้อค่ะเด้อมาเฮ็ดเนื้อซอยยายติ๋วจ้า อืม มาเฮ็ดเนื้อซอยกันเด้อค่ะเด้อ ลืบเนื้อซอยกันจ้า นี่ค่ะ เฮาก็จะเมืองลายมันเนาะค่ะเนาะเฮาก็จะบ่เฮ็ดลายขวางจังซี่จ้ะเฮาจะตัดตัดผ่านสันเนื้อจังซี่จ้ะ เด้อค่ะเด้อมันก็จะมีเส้นขาวๆอันนี้แน่เส้นบางๆแน่เนาะค่ะเนาะ นี่ย่าก็จะเฮ็ด จ้ะเนื้อมันจะพลอยนะคะเด้อเออผู้ใดฮู้แล้วก็โอเคเนาะ อันนี้ก็คือยายเพิ่นว่าไอ้มี เอฟ ซี เพิ่นบอกว่าอันยายคือซอยเนื้อได้อันบ่บ่เหนียวเออที่เพิ่นซื้อไปเนาะเพิ่นที่เพิ่นมาซื้อลูกค้าจ้ะ เพิ่นว่า มันคือพลอยดีแท้ ยายซอยขวางลายเนื้อจ้ะนี่เห็นบ่คะ นี่ยายซอยขวางลายเนื้อจ้ะ ยายบ่ซอยตามช่องรองจังซี่มันจะเหนียวจ้ะ ยายจะตัดขวางนะคะจ้ะนี่ ตัดขวางอย่างงี้ค่ะ อืม แล้วก็เนื้อนัวจะบ่เฮ็ดบางเด้อค่ะเด้อแล้วก็บ่เฮ็ดหนาเฮ็ดพอดีจ้ะพอดีส่ำเฮาตาก ตากว่าจะเอาจักแดดจักแดดเนาะค่ะเนาะเออยายติ๋วนี่ใส่สองแดดค่ะก็จะบ่เฮ็ดตอนตอนหนาหลายก็บ่ตอนบางหลายก็พอดีจ้ะ มันจะเป็นเนื้อนัวนะคะ สั่งได้เด้อค่ะผู้ใดอยากใส่ โอ้ยเฮ็ดให้แด่จักโลแด่อยากใส่ตะไคร้อยากใส่ไอ้พริกไทยจั่งซี้บอกได้จ้าอืม สั่งได้เด้อค่ะเด้อเพราะว่าบ่ได้เฮ็ดไว้จ้ะจะได้กินของสดตลอด เราจะเฮ็ดตามใบสั่งของลูกค้าเด้อค่ะเด้อ มีลูกค้ามาสั่งแล้วถึงทำจ้ะ อืม ยายเพราะว่ายายติ๋วจะบ่ค่อยมีเว้าซะหม้องแล้วยายติ๋วจะบ่ค่อยมีทุนเนาะค่ะเนาะเออ ต้องสั่งแล้วก็โอนเงินมาก่อนมาจอง ยายก็เฮ็ดไว้ให้จ้า อันนี้ก็ผู้หนึ่งก็ สามสามเจ้าเด้อจ้ะสิบโลนี่ บ่แม่นคนเดียวเด้อจ้ะสามเจ้าจ้าอืม นี่ค่ะ วิธีทำเนื้ออ่า นี่ ถ้าใหญ่หลายเราก็ซอยออกอืม ให้เป็นสองตอนอืม ลงไปเลยจ้ะ เราก็เบิ่งลายก่อนลงมีดเลยค่ะ อืม นี่นะคะ อืม ยายก็จะเฮ็ดให้มื้อนี้เราก็เบิ่งลาย ซอยแล้วเราก็เฮ็ดลาย ซอยลายตามลายนั้นมันเลยจ้า นี่ค่ะ แล้วก็ตัดเฉลียงอืมผู้ใดเฮ็ดเนื้อจะรู้ดอกค่ะเออ แต่ว่าท่านเฮ็ด ท่านเฮ็ดแบบตามตามตามลายเนื้อซอยเฉลียงสินี่เนื้อจะงามจ้ะ เนื้อจะสวยเป็นหลอดออกมาสวยได้น้ำหนักจ้า นี่จ้ะเราก็ซอยเฮ็ดสองเส้น อืม จ้ะ นี่ จ้ะ มันจะกินง่ายหักง่ายถ้าผู้ใดมักทอดกรอบๆจั่งซี้ เออ มันก็จะหักเปาะๆโลดจ้ะ แต่ยายมักสุกขี้เถ้าเด้อเนื้อนี่ สุกขี้เถ้าดังไฟฝิงเนาะค่ะเนาะ สุกเข้าขี้เถ้าแล้วก็มาสาก สากตำ เออพุยๆบัดนี้กินกับแจ่วปลาร้า ข้าวเหนียวบ่ายโอ๊ยเบิดกับหั้นจ้า เออ ยาย มักจั่งซั้นจ้ะ เออนั่น นั่นมันจะมันจะค่อยต้อยเด้อค่ะ <laughs> มันก็คือแมงงอดจ้ะต้องระวังเด้อค่ะเด้อเออ เออ นี่จ้ะเราก็เฮ็ดเป็นเส้นยาวจั่งซี้ออกได้ อืม เนื้อยายก็จะบ่ค่อยมีเนื้อเศษจ้ะเพราะว่ายายใส่เนื้อก้อนอืม ถ้าผู้ใดอยากกินติดมันหลายๆก็กินเนื้อแดดเดียวนะคะสั่งได้ค่ะ เนื้อแดดเดียวติดมันจ้ะ ก็จะถูกลงค่ะ ก็จะถูกลงนะคะ จ้ะเป็นหมูเดหมูแห้งก็มีหมูแดดเดียวก็มีได้จ้ะอืม สั่งได้ค่ะหมูก็เฮ็ดได้ เอ่อเฮ็ดทั้งหมูทั้งเนื้อนะคะ
อิ่มแล้วค่ะ
อืม
จ้า อย่าลืมกินน้ำเยอะ
ค่ะ
นี่ค่ะ ขั้นตอนพอนั้นแล้วเราก็เอาเลย
ๆ <laughs> หมูหมดไหมแล้วลูกสองไม้หมูหมูหมดไหมสองไม้อะ
ไม่หมดค่ะเหลือไม้หนึ่ง
เออเอาไปเก็บไว้ตรงนู้นนะ
หนูเก็บแล้ว
เออโอเค
เห็นบ่ มันจะเป็นเนื้อพลอยจ้ะ อิหยังก็เพิ่นเอิ้น ภาษานั้นเพิ่นบอกเกรดมิเนียมบ่
ที่เงียบ
<laughs> เออยายก็เว้าบ่เป็นเด้ออย่าซ่ายายเด้อ <laughs> อืม
ไปกินน้ำอ้อมหลังในกระติกก็มีน้ำไป
จ้ะ มันก็จะได้เป็นตอนออกมาจั่งซี้จ้ะ ถ้ามันสั้นเนาะค่ะเนาะ บ่แม่นว่าอยากให้ยาวยาวหยังดอกเวลาเราไปตากจ้า อืม มันจะได้ตากง่ายๆ นี่จ้ะ อึ๊บ อึ๊บนี่จ้ะ <laughs> เนื้อก้อนงามบ่คะ อ่า ขาไม่ไหม้เลยจ้ะดิ้นตุ๊บตุ๊บอยู่เลยจ้ะ <laughs> ดิ้นตุ๊บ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 อยู่เลย เนื้อก้อนเนื้อพลอยจ้ะ เอ็นมันนี่ไปตากแห้งทอดนี่โอ้ยยายมักหลายเด้อ เมื่อวานนี่ก็ทอดแต่ว่ามันก็บ่ได้หลายจ้ะเราเฮ็ดเนื้อ โดนโดนเฮ็ดเนื้อมันค่อยได้มีเทื่อหนึ่งจ้ะเอ็น <laughs> เราทอนทอนไว้ค่อยมาซาวตากจ้ะ เออ อันนี้ก้อนเนื้อขาต้อยเด้อจ้ะเด้อ ขึ้นไปจะเป็นสะโพกก็แห้งก้อนงามจ้ะ อันนี้เป็นเนื้อ นั่นมัน แต่ว่ากับพลอยคือกันจ้ะ คอยเฮ็ดไป เอ็นมันนี่ยายจะคอยลืบออก จ้ะ ยามร้อนนี่ย่านได้เฮ็ดในมุ้งพุ่นนี่นี่ เนื้อนี่ แต่ตาก็ยังกางมุ้งแล้วเนาะค่ะเนาะ อืม ได้ปาดเราต้องได้เมืองลายเนื้อนำเด้อค่ะเด้อ อืม บ่ว่าเป็นเนื้อละปาดลงโลดเด้อค่ะ อืมต้องดูลายเนื้อด้วย เมืองลายเนื้อมันไปจั่งใดมาจั่งใด อืม นี่ค่ะ ต้องได้หันจ้ะอ่า หันหน้าหันหลังใส่ลายมันเด้อค่ะเด้อ อืม
น้องพาวฟังอะไรเนี่ยลูก
คะ
ฟังอะไรยิงปืนปัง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 เนี่ย
มีอะไรเหรอคะ
มันฟังอะไรทำไมมันยิงปืนปัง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 อย่างเงี้ย
เอา
เฮ็ด
ไปกินเดี๋ยวกินของหนูก็ไป
นี่อันนี้เหนียวนี่ยายออกเบิด
เดี๋ยว น้ำแข็งลงให้พ่อหนูก่อน
เบลดับบัดเบลดับ
ไปบดหน้าบ้านเลย
เบลดับบัดเบล
ก่อน
เบลดับ
ไม่ทำงาน
เบล
แม่ติ๋ว
อีเดียว
ยายอัดคลิปลูก นี่จ้ะ สวยบ่คะเนื้อเป็นตะก้อยว่าซอยจุเนาะค่ะเนาะ สายจุ อึ๊บ นี่เราก็จะมาซอยขวางจั่งซี้ค่ะ เราบ่ซอยตามรอยนี่เราซอยตามจั่งซี้จ้ะ นี่ คือเราได้ออกมาแล้ว นี่จ้ะ ครับ จ้ะ จะเป็นเนื้อก้อนๆจังซี่ได้จ้า อ่า อันนี้ยายกับซอยให้มึงแล้วเนาะค่ะเนาะก็ยาวแล้วยายติ๋วก็จะขอจบคลิปจ้ะอืม ขอจบคลิปนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกรักทุกไลค์ทุกกำลังใจด้วยค่ะเด้อที่เขามาซอยเนื้อน้ำยายจ้า ขอบคุณมากๆค่ะ